มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเรื่องราวของโรงถ่านเฮ็ดหลายหลายครับสิบเจ็ด สิบแปดเตาเผาเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้พี่น้องอยู่แถวนี้ครับเต่างอยบ้านเฮาเนี่ยครับเพิ่นขายส่งถ่านเฮ็ดถ่านเป็นอาชีพที่น่าสนใจเปลี่ยนจากภูมิปัญญาไทยบ้านมาสร้างมูลค่าขายแบบเรียกว่าเป็นกอกเป็นกำกันเลยทีเดียวครับไปเบิ่งกันครับเรื่องของโรงถ่านสมหวังพัฒนาเต่างอยอยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านบึงน้อยค่ะ
บึงน้อยตำบลบึงทวาย
ค่ะ
อำเภอเต่างอยไปชมกันครับพี่น้องครับ อันนี้เห็นยังครับนี่นี่ทางในน่ะนะเออ
ขึ้นครับ
เอาท่านขึ้น
ครับ
ปาดท่านขึ้นหลายแทบพูดอ่ะปาดกี่โถหันมาทั้งพี่ปะนี่นี่เอามาแล้วเรียบร้อย สวัสดีครับคุณพ่อโกะ ผู้จัดการใหญ่เจ้าของโรงท่านจักเต่านี่ในนี่นะ
สวัสดี สิบแปดครับ
สิบแปดเต่า
เออ
เต่านึงนี่มันได้เท่าใดท่านนี่
สี่สิบห้าสิบสอบหมดแล้ว
มือมือหนึ่งเขาผลิตถ่านได้เท่าใดนี่
โยมมือนึงมันก็
จักสอบเคยนับอยู่บ่
ร้อยกว่าพุ่นแล้วแต่ละมือ
ร้อยสอบ
เออ
ขายออกจากนี่สอบเท่าใดบัดนี้
สอบละร้อยแปดสิบครับ
สอบละร้อยแปดสิบ
อ่า
ร้อยสอบกันเป็นเงินเป็นหมื่นพอได้เนาะ
หมื่นกว่าแล้ว
หมื่นกว่า นี่บ่ไม้ทั้งเบิดเตรียมที่สิเผานะ
ครับนี่แหละ
โอ้ผมส่วนมากผมเห็นเป็นไม้แบบบักขามบักหยัง
รับ มีแต่ มันส่วนมากก็มีแต่ไม้มะขามแหละครับ
โอ้แสดงว่าไม้จากไทยบ้าน
ที่สะ ไทยบ้านนั้นเขามาขาย
โอ้กับโบแมนว่าเขาไปเอาตัดออกจากป่าจากหยังเลยโบแมน
ครับ
คือประประเด็นว่าบ้านหลังใดที่เขาแบบ
หลักคนก็ เขาอยากเอาออกเห็ด
อยากเอาออก
จากที่ให้ที่นาเขาจะปลูกแนวอื่นนะนะ
เออ ใครก็เอาไปมองอื่น
เออ
ก็คนมาขายกับเฮา
ครับ
มันหลับซื้อจังใดคุณพ่อ
ก็ ซื้อเป็นตันครับตันละห้าร้อยหกร้อย
ตันละห้าร้อยหกร้อย
ครับ
โอ้ต้นหนึ่งหันหลังเทือกกับหลายตันเลยเนาะ
ยศต้นนึงเงินเธอเป็นแค่
ฮะ
หกเจ็ดตันก็มีได้ต้นใหญ่
หกเจ็ดตันก็เป็นเงินสามสี่พัน
ครับ
เออต้นใหญ่ๆนั่น
ต้นใหญ่ๆ
คือหมายถึงว่าเป็นไม้ที่ไทยบ้านปลูกอยู่เฮือนนั่นละอย่างเช่นเป็น ไม้มะขามอย่างเสีย
มะขามมะลำไยมะพวกมันนี่แหละครับ
ไม้สวนที่เขาต้องเอาออก
พวกที่เขาอยากเอาออกนะครับรับซื้อ
โอ้
พวก
นี่ต้องต้องเว้าให้หลายคนเข้าใจโอ้ยเผาถ่านบ่แม่นว่าไปตัดไม้จากป่าจากหยังบ่แม่น
ครับ
เฮ็ดยากบ่ถ่านคืนเว้าปันฟังในเรื่องราวของ การเฮ็ดถ่าน
มันก็ เว้ายากก็ยากเว้าง่ายก็ง่ายมัน
อืม
มันก็อยากนักครับเห็ดน้ำไม้ฮะ
บ่ต้องแบกลง
อืม มันได้เอาขึ้นเอาลง
เออ
ไม้น้อยไม้ใหญ่ถ้าไม้น้อยก็ใครอยู่ถ้าไม้ใหญ่มันก็หลายคนปั๊มลงแล้ว
ต้องปั๊มลงเอา
อืม
โอ้
เออ
เออ ปั๊มไม้กับปั๊มผู้สาวไหนง่ายกว่ากัน
<laughs>
ฮะ <laughs> ผู้จัดการใหญ่เพิ่นอยู่อยู่เพิ่นเลยบอกกล่าวเอา <laughs> มันโดนปันใดนี่ เตาเตาหนึงเอาเอาขั้นตอนเนี่ยก็เอาเข้าเอาเฮ็ดจังใดเนี่ยขั้นตอนแรก
เอาไม้เข้ากับ ประมาณเอาไม้เข้ากับดังไฟกับประมาณอาทิตย์หนึงบ่ฮอดอาทิตย์ สามสี่มื้อก็ติด ติดแล้วก็
ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ดังไฟน่ะ
ดังไฟหัดสองมื้อ
บ่
เออ
เอาเดี๋ยวมามากองไม้จักหน่อยคุณพ่อใส่ละเอากองใดดี เขาสิเลือกไม้จังใดไม้อีหยังก็ได้บ่หรือจังใดนี่ฮะ
ก็ไม่ยังใดก็ได้เอาลงฮะ
เอาไม้จังใดก็ได้
ครับ
แล้วแต่เป็นไม้หยังอาได้เบิดเลยเผาได้เบิด
ได้หมด เผาได้หมด
เออเอาอันไม้น้อยหรือไม้ใหญ่ลงก่อน
สลับเดียวครับ
แต่รับเดียว
สลับเดียวอืม
เอออู้มันสองมือพุ่นติมันยังสิเผาติดนะธาตุ
โอ้ยสองมือพอได้จังสิใหม่จังสิติดติดแล้วมันก็เพื่อ
ฮะ
เพื่อมันสิหมดกะ สี่ห้ามือเพื่อมัน
บ่
เพื่อมันสิหมดอีก
อันนึงนะอันเตานึงนะ
อ่า
อันนี้อีหยังนี่มองนี่แม่นบ่มองหูจุมันน่ะ
อ่าบดเอาไฟเข้าแล้วนี่
บ่ นี่นะ
อ่า
ตอนนี้มันติดไปนี่เตานี่
ยังบ่ติดแล้วจะหาดังเช้านี่อีก
ดังมือเสานี่
กับมื้ออื่นไปพุ่นแหละมันติดก็ได้
บ่ กระบวนการมันจังไดมันต้องเห็ดมาออกมาแบบนี้แล้วก็เอา
อืม
ไฟจุเข้าไป
เฮ็ดทางไฟเข้า
นี่มองนี่นะใช้เวลาสองมือทั่วมันสิไปติดทางใน
อ่า เพื่อมันสิติดทางในพวก
ปาดที่ผู้ พนักงานกำลังลำเลียงถ่าน ที่ ได้จากการเผาเกือบสองอาทิตย์ อันนี้ พนักงานในการบรรจุภัณฑ์เนาะ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์สอบหนึ่งเขาใส่ลายซ้ำใดนี่เต็มอำยับเลยบ่
เต็มแล้วนะ
ก็เต็มเลยค่ะ เพราะว่าต้องสองสามกระต้านี่เต็มหนึ่งกระสอบ
ฮะ บ่
ค่ะ
ป่าไปเบิ่งนี่เบิ่งท่านเพื่อดูนี่ โอ้ยดำคือมึมปานท่านเนาะคุณพ่อดำปานท่านเอารถเว้ย
เออ
อันนี้งานดำค่ะ
เออ งาน
ของแท้ของแท้ ของแท้เลย
งานดำเลย
ดำดำแท้ๆล่ะนี่ฮะ
ดำแท้ๆ
เออ
ฮะ
ลองกรอบบ่ ลองกอกเบิ่งบ่ค่ะลองกรอบใส่กระสอบ
โอ้ย ยังยังทันได้ว่างปันใดครับ
<laughs>
ครับผม <laughs> เบิ่งคุณพ่อเบิ่งจังใดท่านดีบ่ดีเฮาเฮาเฮาเบิ่งมีวิธีการเบิ่งบ่ ฮะ
ก็เบิ่งก็มันเป็นแท่งตัวนี้แหล้วนี่ถ้าทานพอดีมันก็
มันจะ
ลงมามันก็หมุนแล้วแหล้ว
บ่ถ้ามันออกมาแท่งแบบนี้คือแบบ
อืมคือว่าใส่ ได้
very good
ใส่ได้เลยครับ
ใส่ได้
อืม
เต็มร้อยเลยแบบนี้
อืม
เบิ่งเด้ฟังเสียงเด้คลิกคลิกคลิกเด้
ไม่ดีเนาะ
นี่
ก็ไม่ครับ
เออ
เพราะว่าซื้อก็ให้ได้ก็มีแต่ไม้เขาอันนั้นมา
ไม่ดีๆเลย
อืม
ซื้อเอาไหมก็ได้บ่ได้ไปหาตัดเหรอ
บ่ได้ไปหาตัดแล้วซื้อรับรับซื้อเลยเขามา
อืม รับซื้อ ซื้อจากสวนนั่นสวนนี้แมันบ่
เขามาขายเด้เขาเอามาขายให้นะ
จักเขาเอามาขายจักกะสิในสวน บ่อนลังบ่อนเขาก็ดำต้นดำใดเขาก็มาขายหั่นนะ
อืม อืม บ่ครับครับครับ
อืม
นี่ เอา ปฏิมาซื้อมาหากันนี่มาใส่นี่มองนี่มันอยู่ว่างใดครับนี่ ฮะ
นี่แหละนี่เรื่องปั๊มน้ำมันมาถึงพี่แหละครับมาถึงพี่ก็ดี
บ่
นี่แหละ
เยื่องปั๊มน้ำมันเต่างอยมานี่
อ่า
เออชื่อว่าอย่างก็ข้างหน้านี่ชื่อว่า
เห็นไม่เห็นป้ายครับอันนี้แหละ
ไป
ละอันโรงทานนั้นสมหวังพัฒนานี่แหละ
เออสมหวังกับพัฒนา
อ่า
สมหวังนี่คือผู้อำนวยการใหญ่
ผู้เออผู้จัดการใหญ่
ผู้พัฒนานี่คือผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่
เลาะ เออลองลงมา
<laughs>
สามตะกร้าได้หนึ่งกระสอบ